สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาดูสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ เป็นคูโบต้า L5018SP นะคะ คันนี้ลูกค้าขาจดทะเบียนใช้งานปี 2565 นะคะใช้งานมาเพียงหลักร้อยนะคะ ไมล์น้อยๆเองนะคะ เพียงแค่ 700 ชั่วโมงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถสภาพเดิมๆนะคะ น้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ 50 แรงม้านะคะ จดทะเบียนปี 65 นะคะ เครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ 50 แรงม้านะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ สภาพนะคะที่เราเห็นนะคะ เราจะเก็บเฉพาะแค่สีคานใบมีดเท่านั้นนะคะ ใบมีดเราก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ ลูกค้าเก็บแค่สีคานเพื่อกลมกลืนเนาะสีจะได้สวยนะคะ ที่เหลือๆก็คือเป็นสีเดิมที่มากับตัวรถเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์ให้ถึง 6 เดือนหรือ 200 ชั่วโมงหลังจากวันรับรถนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะเนเน่จัดโปรลดราคาให้จุกๆเลยนะคะ อยู่ที่ 580,000 นะคะ วันนี้เราขายถูกๆเพียงแค่ 570,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 45,000 บาท ย้ำอีกทีนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 45,000 บาทนะคะ คันนี้ลำดับที่ 97 นะคะ ลูกค้า ลำดับที่ 97 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาชมสินค้าจริง หรือว่าทดลองขับนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ 0981255301 นะคะ และอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ 0979691438 นะคะ ร้านเรามี 2 สาขานะคะ คุณลูกค้าค่ะ สาขา1นะคะ อยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สาขาที่2นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้สาขาไหนนะคะ สามารถเข้าชมได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยเนาะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้าสวยมากๆเลยเนาะสำหรับสภาพด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลำดับที่ 97 เนาะย้ำอีกทีนะคะลำดับที่ 97 ฐานเดิมมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ยางสวยสีเส้นเลยนะคะ ยางสวยสีเส้นเลยเนาะใครที่สนใจชั่วโมง 700 ไมล์น้อยๆ สภาพเดิมๆ เครื่องเกียร์เดิมทุกจุดเลยเนาะอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าผานหลัง ย้ำราคาอีกครั้งนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 570,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 45,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 45,000 บาท ผ่อนสูงสุดถึง 6 ปีเลยนะคะ ผ่อนยาวๆไปเลยเนาะ สามารถผ่อนได้ทั้งรายปีและรายเดือนนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้าจริงได้เลยค่ะ